ส่วนประกอบต่างๆ ของเครื่องจักรกล จะทำหน้าที่ไปตามโปรแกรม ที่ได้ตั้งเอาไว้ โดยมีตัวควบคุมอยู่ หากตัวควบคุมเสียสมดุล การทำงานของส่วนประกอบต่างๆ ก็จะคลาดเคลื่อนไป ทำให้เกิดการทำงานที่ผิดพลาด และไม่สามารถควบคุมได้ในที่สุด ชีวิตมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เป็นสรีระยนต์ ที่คล้ายกับเครื่องจักรกล มีใจ เป็นตัวควบคุม คำพูดและการกระทำ ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ล้วนต้องพบเจอกับอุปสรรคและปัญหา นานับประการ หากไม่รู้จักปรับสมดุลของใจให้หยุดนิ่ง ชีวิตก็จะจมอยู่กับความทุกข์ ตกอยู่ในวงล้อมของปัญหา จนหาทางแก้น่ะไม่ได้ ฉะนั้น หากเราจะประกอบงานใด เราก็ต้องหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะใจที่หยุดนิ่งจะมีอานุภาพ สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี และทำให้เราสมปรารถนาในทุกสิ่งได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในโภชนสูตรว่า ปราชญ์ผู้มีปัญญาให้อายุ ย่อมได้อายุ ให้พละย่อมได้กำลัง ให้วรรณะย่อมได้วรรณะ ให้ปฏิภาณ ย่อมได้ปฏิภาณ ให้สุขย่อมได้สุข ครั้นให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณแล้ว จะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆย้อนหลังไปในยุคสมัย ที่มนุษย์มีอายุ 20,000 ปี เมื่อพุทธันดรที่แล้วนะ ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมืองพาราณสี มีชายยากจนคนหนึ่ง เป็นคนอัตคัดขัดสนมาก เพราะภพชาติในอดีต ไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรเอาไว้เลย ไม่มีแม้กระทั่งชื่อของตนเอง ต่อมาได้เข้าไปรับจ้าง เป็นคนดูแลย่าที่บ้าน ของสิริธรรมเศรษฐี เพื่อแลกกับอาหารวันละมื้อ เศรษฐีได้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า นายตินบาล แปลว่าคนรักษาหญ้า แล้วก็เกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงม้า นายติณบาลทำงานให้เศรษฐี ด้วยความขยันขันแข็งเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง บุญเก่าตักเตือน ก็คิดได้ว่า ตัวเราน่ะยากจนเช่นนี้ ก็เพราะไม่เคยทำบุญเอาไว้ในชาติปางก่อน ชาตินี้จึงต้องมาเป็นคนรับใช้เขา แม้สมบัติติดตัวสักนิดก็ไม่มี ทั้งยังไร้ญาติขาดมิตร ที่จะคอยช่วยเหลือ คิดดังนี้แล้วก็มีความปรารถนา ที่จะทำทานเป็นอย่างยิ่ง จึงแบ่งอาหารที่ได้รับเป็นค่าจ้าง ออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเอาไปถวายพระภิกษุ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา อีกส่วนหนึ่งเอาไว้รับประทานเอง เมื่อเศรษฐีเห็นการกระทำของเขาแล้ว ก็เกิดความเมตตาสงสาร จึงเพิ่มอาหารให้อีก2 เท่า นายติณบาลดีใจมาก จัดแจงแบ่งอาหารออกเป็น3 ส่วน ถวายพระ1 ส่วน แบ่งให้คนจน1 ส่วน และส่วนที่เหลือเก็บไว้รับประทานเอง เขาทำเช่นนี้เรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันออกพรรษา ชาวเมืองต่างเตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อจะได้ทำบุญทอดกฐินเป็นการใหญ่ รวมทั้งท่านเศรษฐี ก็เตรียมผ้าไตรจีวร และอัฐบริขาร เพื่อทำบุญทอดกฐินเช่นเดียวกัน วันนั้น ท่านเศรษฐี ได้ชักชวนข้าทาสบริวารทั้งหมด ให้ได้มาร่วมบุญในการทอดกฐินครั้งนี้ด้วย เพราะท่านจะเป็นประธานใหญ่ ทันทีที่นายติณบาลทราบว่า เศรษฐีจะเป็นประธานทอดกฐิน เขาก็บังเกิดความยินดี ก็ไปถามว่า ท่านเศรษฐี กฐินทานนี้นะมีอานิสงส์อย่างไรบ้าง เศรษฐีก็ตอบตามที่เข้าใจว่า กฐินทานมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญว่า เป็นทานอันประเสริฐ เป็นการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ ผู้ชำระกายวาจาใจน่ะให้บริสุทธิ์ ตลอด3 เดือน บุญนี้เป็นกาลทาน หาโอกาสทำได้ยากมาก เมื่อติณบาลได้รับฟังแล้วเนี่ย ก็อยากได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วย เมื่อกลับไปที่พักของตนแล้วเนี่ย จึงเกิดความคิดขึ้นมาว่า ตัวเรานี้น่ะยากจนเหลือเกิน ไม่มีสมบัติอะไรเลย แล้วเราจะทำบุญร่วมกับเศรษฐีได้ อย่างไรกัน ครั้น ครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานาน พยายามจะหาสิ่งของที่มีค่า เพื่อนำไปร่วมบุญทอดกฐินกับท่านเศรษฐี ก็มองไม่เห็นสิ่งใดเลย ในที่สุด ก็ตัดสินใจเปลื้องผ้านุ่งของตน ที่มีอยู่เพียงชุดเดียวนะ ออกไปเร่ขายในตลาด ส่วนตัวเองก็เอาใบไม้มาเย็บ ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มแทน เพื่อไม่ให้อุจจาตาแก่มหาชนที่ได้พบเห็น พ่อค้าแม่ค้า และคนเดินตลาด ที่พบเห็นสภาพของนายตินบาลที่นุ่งใบไม้เดินมา ก็พากันหัวเราะจนลั่นตลาด ไม่ว่าเขาจะเดินผ่านไปทางไหนเนี่ย ผู้คนก็หัวเราะเยาะ พูดจาเย้ยหยัน หาว่าเขาเสียสติไปแล้วที่ทำแบบนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าใครต่อใครจะหัวเราะ ส่งสายตาดูหมิ่นดูแคลน แต่นายตินบาลก็ไม่ได้หวั่นไหว หัวใจน่ะยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความปีติ ยินดีที่จะได้ทำบุญใหญ่ จึงประกาศออกไปว่า ท่านทั้งหลาย โปรดหยุดหัวเราะเยาะข้าก่อน ข้าน่ะ ยากจน แต่ไม่เข็นใจ จะขอนุ่งใบไม้เฉพาะชาตินี้น่ะเป็นชาติสุดท้าย ชาติหน้าน่ะข้าจะนุ่งแต่ผ้าทิพย์ เมื่อประกาศออกไปท่ามกลางมหาชนเช่นนี้แล้วเนี่ย ก็เดินเร่ขายผ้านุ่งเรื่อยไป ด้วยดวงใจที่เบิกบาน ในใจคิดแต่เพียงว่า จะได้บุญใหญ่ และในที่สุดก็ขายผ้าได้ในราคา5 มาศก หลังจากได้เงินมาแล้วก็รีบนำเงินไปร่วมบุญทอดกฐิน กับท่านสิริธรรมเศรษฐี แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อแต่นี้ไป ความลำบากยากจน ขอจะได้บังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าอีกเลย สิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ไหน ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้สิ่งนั้นด้วยเถิด ฝ่ายเศรษฐี เมื่อได้เงินมา5 มาศกแล้วน่ะ ก็อนุโมทนาในกุศลเจตนา อันแรงกล้าของลูกจ้าง ได้นำไปซื้อเข็มกับด้าย สำหรับเย็บผ้าไตรจีวร พอถึงวันทอดกฐิน นายตินบาล ก็ติดสอยห้อยตามท่านเศรษฐี ไปร่วมงานทอดกฐินอีกด้วย เหตุการณ์นี้น่ะทำให้ชาวเมืองตื่นตะลึงไปทั่ว ต่างพากันพูดถึงแต่เรื่องของนายติณบาล ที่ยอมนุ่งใบไม้ ขายผ้านุ่งเพื่อทำบุญ แม้ชาวสวรรค์ทั้ง6ชั้น ก็ยังกล่าวขาน ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ ถึงการกระทำอันน่ายกย่องของนายติณบาล กิตติศัพท์ของการขายผ้านุ่งทำบุญ ได้เลื่องลือไปจนถึงพระราชา ถึงกับมีราชโองการ รับสั่งให้นำนายติณบาลมาเข้าเฝ้า แต่เขาอายที่ตนเองแต่งกายไม่สุภาพ มีแต่ใบไม้เท่านั้นเป็นเครื่องนุ่งห่ม พระราชาจึงสั่งให้ราชบุรุษ นำผ้าเนื้อดี ราคา100,000 กหาปณะ ไปมอบให้ เมื่อนายติณบาลเดินทางไปเข้าเฝ้าแล้ว พระราชาก็รับสั่งว่า ขอให้พระองค์ได้มีส่วนแห่งบุญ ในการทอดกฐินสามัคคีของนายติณบาลด้วย นายติณบาลก็ให้พระองค์อนุโมทนา พระราชาทรงอนุโมทนา แล้วก็พระราชทานทรัพย์สมบัติ ช้างม้า วัวควายและทาสบริวารอีกมากมาย ทรงโปรดแต่งตั้งให้ดำรง ตำแหน่ง เศรษฐีประจำเมือง มีชื่อว่าติณบาลเศรษฐี ต่อมาเมื่อติณบาลเศรษฐีถึงกาลหมดอายุขัยแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานแก้วสูงถึง5 โยชน์ มีนางเทพอัปสร10,000เป็นบริวาร และพรั่งพร้อมด้วยทิพยสมบัตินานาประการ ได้เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนาน ส่วนสิริธรรมเศรษฐี เมื่อละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เช่นเดียวกับ ติณบาลเศรษฐีเหมือนกัน นี่ก็เป็นอานิสงส์ ที่เกิดจากการทำบุญทอดกฐินสามัคคี ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุ่มเทกันสุดฤทธิ์สุดเดช คำว่าทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดชน่ะ หมายถึง มีสติปัญญาเท่าไหร่ ก็นำออกมาใช้ให้มากที่สุด ถึงแม้จะมีปัจจัยน้อย แต่ก็มีใจใหญ่ ทุ่มสุดใจ เมื่อรู้ว่าบุญจากการทอดกฐิน เป็นบุญใหญ่ที่พิเศษ และจำกัดด้วยกาลเวลา ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้นะผ่านไป ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ ซึ่งท่านอยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส มุ่งฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้ เพื่อเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ให้กับผู้มีบุญทั้งหลาย ฉะนั้น กฐินสามัคคีครั้งนี้ ก็ต้องทำให้เต็มที่ ทั้งทำด้วยตัวเอง และก็ชักชวนผู้มีบุญ ญาติสนิทมิตรสหายให้มาร่วมกัน เราก็จะได้ทั้งทรัพย์สมบัติ และบริวารสมบัติติดตัวไปทุกภพทุกชาติ และที่สำคัญจะได้อริยทรัพย์อันประเสริฐ คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยนะจ๊ะ เราเนี่ยโชคดี ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา และทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าโชคดี แสดงว่าเขาเป็นผู้มีเชื้อแห่งความดี ที่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ดีแล้ว จิตใจเขาพร้อมที่จะสั่งสมบุญ เหลือแต่การได้กัลยาณมิตรคอยชักชวน ได้ฟังถ้อยคำอันเป็นสิริมงคลเท่านั้นเอง หากเราใช้สติปัญญาสามารถ เปิดใจเขามีความกระจ่าง ในเรื่องบุญกุศลได้ เขาก็พร้อมที่จะมา ร่วมเดินในเส้นทางบุญ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกๆคน มันทำหน้าที่ผู้นำบุญ ยอดกัลยาณมิตร แนะนำมหาชน ให้มาสู่เส้นทางบุญ มาร่วมกันทอดกฐินสามัคคี ในพุทธศักราชนี้กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ